สวัสดียามเช้า ทุกๆทท่านนะครับที่ตื่นเช้าๆนะครับวันนี้ พามาชมเป็ดแมนดารินนะครับ เป็ดแมนดารินเป็นเป็ดที่สวยที่สุดในโลกนะครับ เป็นเป็ดที่สวยที่สุดในโลก และเป็ดแมนดารินก็เป็น สัญลักษณ์ของความรักนะครับ เพราะว่าเป็ดแมนดารินเนี่ยเขา จับคู่แล้วก็จับเลยนะครับไม่เปลี่ยนคู่ไม่ไม่หลายใจนะครับ ในระหว่างที่เขา คบอยู่กับ คู่ไหนก็คือคู่นั้นตลอดชีวิตนะครับจนกว่าจะตายจากกันแต่ถ้าเขาตายจากกันถ้าจับถ้าถ้าเราจับคู่ใหม่ให้เขาเขาก็จะ เขาก็จะมีคู่นะครับเขาก็จะโอเคแต่ระหว่างที่เขามี มีคู่ซึ่งกันและกันอยู่เนี่ยเขาจะไม่มีนอกใจนะครับแล้วเขาก็จะเป็นห่วงเป็นใยกันนะครับ เนี่ยตัวที่ขึ้นคือตัวเมียคู่เขาแล้วเดี๋ยวตัวผู้ก็จะขึ้นตามไปแน่นะครับในนี้ ธรรมชาติเขาก็คือจะ ออกลูกออกไข่ในโพรงโพรงไม้นะครับซึ่งเป็ดแมนดารินนี่เป็นสัตว์ต่างต่างประเทศนะครับ เวลาออกลูกออกไข่เขาก็จะ หาโพรงไม้สูง สูงจากต้นไม้ก็ประมาณสองเมตรสามเมตรนะครับ เวลา ออกไข่ก็ออกประมาณ หก เจ็ด แปด เก้า สิบฟองประมาณนี้สิบเอ็ด สิบสองฟองนะครับ เวลาเขา ขึ้นไปออกไข่เนี่ยอยู่ในโพรงเนี่ยเวลาฟักไข่มาเป็นตัวเนี่ย อายุสักวันสองวันเวลาลูกเขาออกจากไข่เนี่ยเขาจะพาลูกเขากระโดดลงมาเลยนะครับสองเมตรสามเมตรเนี่ย ซึ่ง มันน่าจะตกลงมาตายนะครับแต่ผมดูในสารคดีแล้วไม่ตายนะครับตกลงมาอยู่อยู่ชีวิตอยู่ดำรงชีวิตได้แบบสบายๆนะครับนั่นคือธรรมชาติของเขานะครับ เป็ดแมนดารินมีหลายสีนะครับปกติก็จะมีสีธรรมดาสีเดียวแต่ทีนี้มันเกิดการกลายพันธุ์ นะครับ ก็จะมีสี หลายสีห้าหกสีนะครับผมก็มือใหม่ยัง ยังไม่ เก่งเรื่อง สายพันธุ์ของเป็ดแมนดาริน เรื่องการผสมพันธุ์การข้ามสายพันธุ์แบบไหนยังไงยังยังกำลังศึกษานะครับแต่ที่ชอบก็คือ เอกลักษณ์สีสันนะครับสวยงามนะครับแล้วก็เอกลักษณ์ของของ การรักเดียวใจเดียวของเขาเนี่ยผมรู้สึกว่าเออเฮ้ย น่าเอาแบบอย่างนะครับมนุษย์ควรเอาแบบอย่างน่าเอาแบบอย่างเขาว่าเออ รักเดียวใจเดียวน่ารักดีนะครับเขาจะไปไหนเขาจะไปด้วยกันเนี่ยคู่สีขาวนี่ก็อยู่ด้วยกันแล้วตอนนู้นก็เป็นสี ธรรมดาแล้วก็นี่ก็เป็นสี สีบอลภาษาบอลก็เรียกสีบอลแต่ผมว่าน่าจะเป็นสีโอนตินนะครับภาษานอกหัวจุกนะครับ พามาชมนะครับ ชอบน้ำชอบอยู่ในน้ำนะครับ เป็ดแมนดาริน ชอบน้ำอันนี้ผมก็ ทำพื้นที่กว้างๆเขาได้อยู่นะครับ ปกติเป็ดแมนดารินเป็นสัตว์ ถือว่าเป็นนกนะครับ จะบินอยู่บนฟ้านู่นแหละริบลิ่วเหมือนถ้าบ้านเราก็คือนกเป็ดน้ำประมาณนั้น แต่ทีนี้นะครับ เขาไปเอามาแล้วเขาตัดปีกนะครับ ตัดปีกก็น่าสงสารเขานะจริงๆก็โดนตัดปีกนะเนี่ยทุกตัวเนี่ย ตัดปีกก็จะบินไม่ได้ก็จะลอยน้ำแต่แต่ชุดชุดนี้เขาเชื่องครับน่ารักน่ารักมากนะครับ เป็ดแมนดารินนะครับผมสวัสดีครับ